นะพี่น้อง วันนี้ก็ เนี่ยก็พวงไข่วะ โอ้ไก่เหนียววะ นะพี่น้องวันนี้ ออมพวงไข่วันนี้ผักชีต้นหอมข่าตะไคร้ทิ้งลงไปแล้ว นี่ครับ นี่ก็ปลาแดก ชูรสนี่ ถ้าน้ำมันเดือดจักหน่อยก็พี่น้องได้ไหม เดี๋ยว มา ใส่เบิดรถ เหลือไปก่อนเราทีมพี่น้องก็ใส่มันเบิดลงไป มาเดือดแล้วพี่น้องมามามานะพี่น้องได้สักพักแล้ว เราก็ใส่ โอ้ย พอ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บพี่น้อง มันน้ำมันได้แห้งเล็กน้อยแล้วก็โคนลงไปเนี่ย โอ้ เต็มหม้ออายะพี่น้อง อ่ะรออีกสักพักหนึ่ง นะพี่น้อง โอ้ยฟดแล้วพี่รถแล้วพี่น้องมา โอ้ชิมจังหน่อยก่อนมันสิเข้าวะ โอ้ยพอดีพอดีพี่น้อง อ่ะ ถ่ายกันใส่ผักผักยุบก็กินเลยบัดนี้พี่น้อง ใส่เบิดนี่ละ นี่ ออมออมวงไข่พี่น้องมันนี่ไหม โอ้อยากให้กล้องมีกินพี่น้อง หอมแห้งมันนี่ เฮ็ดเองแซ่บเอง อ่ะ กินไปจักหน่อย หาพี่น้องสุกแล้วเนี่ยข้าวคั่วตบมันให้มันหอมมีกินจักหน่อยนี่พี่น้อง บางคนเขาเจ้าบ่ใส่ดอกแต่ข่อยใส่ให้มันหอม เรียบร้อย เอามาพี่น้องสุกแล้วนี่นี่ บ่ได้ตักเบิดนะ โอ้ คุณ พวงไข่โสด โอ้ ซ้ำนี่แหละก็ได้ มากินข้าว มาเนี่ย ติ๊บเขาหน่อยคือเราพี่น้องไหม ว้า ใช่พี่น้องนะพวงไข่ โทษใครก็ไม่ได้เนี่ยคิดเอง มาเงาะ นั่นเขามีแบบเนาะ โอ้ ฮ้อน ใส่ลูกบัวพร้อมได้พี่น้องเนี่ยเอา เอาคลิปนี้ไปคลิปนี้พี่น้องแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม